ต้มีสามทงเนาะสามทงแล้วก็แบงเป็นสองจุจุอ่ามีมี2 2> สองสองสองเสี่หาคนเนาะกินเข่ากับต้มนีนะเราก็ทั้งนี้เพื่อนเห็นเป็นสองจุพอจุเดียวจะหลายคนโพดเนาะ <c oughs> กินแบบนี้แล้วแน่บแซ่บ ก็อยักกินซี่นะะยักกินหร่อยากอันนี้กิน <laughs> สบายดีพอแม่ที่นอนเนาะยินดีตอนรับทุกท่านบ่าว่าจะอยู่ในประเทศตางประเทศนะ้องบาวลีกับคอตอนรับเข้าซู่องของเฮาอีกคือเก้าคือเดิมเนาะ ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเขาได้เดินทางมาบ้านหวยโมงเนาะแต่ว่าเขาเข้ามาที่โฮงเฮียนเพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพื่อนได้ส่งเงินมาให้เขาซื้อเป็นผ้าห่มเอาไว้แจ๊กยายให้กับครอบครัวที่ทุกจนเนาะแล้วเขาก็แบ่งส่วนหนึ่งเนาะเพราะว่าเขาสอบถามทางคู่าจารย์เพิ่นเนาะมีนักเรียนจำนวนหนึ่งที่ว่ายางมาก ตั้งแต่อยู่บ้านอื่นเมืองอ่าบ้านอื่นบ้านไกลอะนะย่างมาเพื่อว่าจะมาเข่าหงเยียนอยู่ที่อ่าบ้านนี้เนาะเป็นโรงเยียนเค็เค็ด,ดอยนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็าจะเข้าไปเบิง่งอ่าสภาพการเป็นอยู่ของน้องๆก่อนเนาะหลังจากนั้นเฮาก็าจะแจกยายผ้าห่มเพื่อต้านกับลมหนาวที่ไกลๆจะมาถึงนี่เนาะก็อันนี้เป็นสภาพอ่าโรงเยียนเนาะเค็นี้ยังเป็นแบบตมอยู่พ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่า อ่าฝนหาก็ยุดตกเนาะอันนี้ก็เป็นองเรียนเพล่ะและ้วก็ทางนี้เป็นมู่บ้านเนาะเป็นมู่บานเพิ่อนอ่าขึ้นดอยขึ้นยางไปเขาลงดอยมาตอนนี้เนาะเนาะลงดอยมาเลยแหละเนาะเขามาทางนี้พ่อ <c oughs> แม่พี่นองป้าทูเกือบมาบพไดะเนาะนีะ่เบิ่งก็เป็นผู้ <c oughs> เป็นป้าหมดโอเคเดี๋ยวเขา เข้าไปเบื้องหอพักของน้องๆก็นอว่าเป็นจังใดเนาะอยู่น้ำกันจากคนแต่ว่าเขาก็ได้สอบถามแบบข้าวๆแล้วแหละนั่งรุมแม่นั่งรุมไหมเนาะอันนี้เป็นออโอ้โทเสียบเรียบเนี่ยสบายดีสบายดีด้วยสบายดีเลยสบายดีเอ้เนี่ยน้องมาเดียน้องเล่า โดยถ้าเมื่อนมีน้ำกัน12คนอ่ะนอนอยู่ใส่ะกินข้าวละยำยำที่ออาโูกซิกินไปยังกินยำยำกินน้ำกันเมื่ทุกคนอ่ะอาถูกเก็บเงินกันหรือวะนั่นเลยเก็บเงินกันเก็บเงินกันไปซื้อนะโอ้เพิ่นเก็บเงินโอ้หน่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดี่นีีแปดคนทางในแปดเก่าสิบิบเวสิบสองยูครบนำหน้าพาทางด้วยเอาบ่มีไฟอ่ะน้องเบียร์เออเพ่งมีอ่อาจารย์เขาก็ต้อนไปมะ่ะลองเปิดบุ้งดูเปิดยหของอาจารย์ดิแมเปิดอย่ออยาลยจังสบายดีเพื่นไดสบายดีโดยมาพี่สบายดีโดยน้อยน้อยมาพี่ไหสบายดีโดย มาพ <c oughs> เอานอนน้ากันอยูนิมื่อ่ะ <c oughs> นอนยูนี่หน <c oughs> สิบสองคนนะ่ะ <c oughs> สิบสองคนนอนยูนิมด <c oughs> สหน, <c oughs> นึ่งสิบคนโอ้เนี่ยผมไม่ปนไรสิบคนนอนยูนีล้วกาสองคนนอนยูนี่แล้วผู้หญิงได้นอนอยั่ไสผู้หญิงก็นอนผู้หญิงก็นอนยูน่เลย อนอนน้ากันเนี่ยอันนี้ดังไฟบบมีปงหย่ยมได้น้อเพื่อปงหย่ปงปงหย่างได้ก็ดังไฟอยู่น,นี่อันนี้ตุ่มมีกําลังสิกินข่าอโอเดี๋ยวเบิ่งจุน้นองกินเข่ากันนาอซะนาะมีได้มีจักทงสามทงสิบสองคนสิกินด้อกันนะ่ะป้าปลาเธอโบม่นปีนปน้อสิบสาสิบสองคนกินมีส3สามทงนาะ โอเคเดี๋ยวเราเบิ้งอันน้องๆกินเข่ากินน้าเบิ้งกันหนอป้าบนนอนตอนวี้พี่นอนเลยนี่ขับแคบขับแคบสมควรเลยนี่โอ้โถิดเถิถถถถหนาวแล้วบ่หนาวแล้วบ่บ่หนาวเถี่เอาวันนี้หนาวบ่เริ่มหนาวแล้วเนาะเริ่มเริ่มหนาวแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย คนนั่งถ่าโรอกันรอกินเข่าโอเคเดี๋ยวไอ้ขอเบิ้งจุนองกินเข่าได้เน้อโดยจะเนียไอ้เนาะกับตอนนี้เนาะทางน้องๆกับโดยเส้นแซบเขาเป็นเนี่ยเอาจุนองบุมีผ้าเข่าได้ผ้าเข่าน่ะ บ่มีเบี้ยรองบ่มีผ้าขาวอ่ะเพ่งผ้าผ้าขาวบ่มีมียังบอกอะไรเอามาแล้วเข้ามินไลยังยังเพื่อเข้าเข้าเอาไปแล้วมันมาโดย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 นี่ตะกี้เพิ่นต้มนี้สามธงเนาะสามธงแล้วก็แบ่งเป็นสองจุจุ นี่มีสองสองสองเสี่หา,หาคนเนานกนะานก,ก,กินเข่ากับต้มนี้นะแล้วก็ทั้งนี้เพื่อนเห็นเป็นสองจูเพราะจูเดียวจะหลายคนโพดเนาะ,นะ,นะกินแบบนี้แล้วนาะสองสี่หุกทั้งนี้มีเจ็ดคนเอ้าทั้งนี้คือหลายกว่าอันนี้ไปทั้งนั้นที่ทั้งนี้เนะาะ <c oughs> เนี่เบียเนเพลงอันนองมัตโตมีนี่สามทงได้กระซีอิมอ่ะอิมกับเข่าใช่เนาะนี่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเด็กน้อยนอะอันนี้ก็คือการกินการยูเลยนอะแล้วก็ทั้งนี้ก็เป็นบ่อนอนบ่อนอนสิบสองคนนอนอยู่นี่ นนกินแซ่บบ่แซบ่แซบ,ซบ <laughs> ก็อยากกินซี่นะอยากกินปะยาก <laughs> อันนี้กินต้มนี้พอไหมพี่ร้องถูกสมควรเลยก่อนซีได้เฮียนสื่อแต่ละคนนี่มาไกเ่เนาะเพลงเนาะมาไก่มดทุกคนไหนมามาอยู่หอพักร่วมกันแบบนี้แล้ว 12คนเนาะโอเคเนาะตอนนี้ก็น้องๆก็กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเราอิ่มไหมอิ่มกินข้าวมีสามธงคน12คนก็อิ่มเนาะน้องก็อิ่มไหมอิ่มอิ่มมาเบียอิ่มอิ่มเนาะสมควรเลยมีสามธง ถ้าไอ้กินนี่ไอ่มากินนี่ซองทงเลยผู้เดียวแต่ว่าไอ่บวกินเข่าใส่แต่จุนองครัมีเข่าเนาะมีเข่าใส่น้ำนี่ไอ้บ sì> ็อกมื้อหนาเนี่ยจุนองมากไปทั้งทั้งน้ำหวยเนี่ยมีน้ำหวยน้ำหวยพัดยอนเนาะหวยมุ้งที่หอยมุ้งอต่มันมีอันพักบงพักกูดเนี่ยจุนองเก็บเอาผ้ากันมาใส่เซ็บเออน่จุนองต้มมีละลากินมันว่าเสียปันใด ไปนองเอาพักใส่น้ำแซบเนี่ยมุ่งหน้าพาหมูเห็ดเนี่ยตอนนี้กะทางน้องๆกันกินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเนาะพุ่นเขาจะให้น้องๆเปล่าเครื่องยนต์ราะว่าอยู่นี่มันบ่มีบอลยู่ถ้าเข้าไปในห้องกะมันกามืดนะนะเนาะกะอยู่ในห้องก็มีบอนนอนบนนอนกับบ่มีผัดซี่อาพ่อแม่พี่น้องมุ่งมุ่งก็นหนาจะาบ่มีเนาะตามเที่ยวเห็น เบียบมีมุ้งอ่ะมีมีอยู่เนาะอามีมุ้งอยู่เค้กมีติมุ้งนะมีอ่ะมีเนาะอ๋อนอนน้ำกันกินอิ่มไมล่ะข่าวอิ่มแล้วที่อิ่มแล้วที่อิ่มิ่ไปอิ่มแล้วผาพาอันน่องมาพี่มา มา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 นั่งขันะนั่งยู่นี่ก็ได้ใช่ไหมนงเรียนกันนี่ปุดเกิบนั่งเลยมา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 นั่งมานั่งเลยเพ่ง อ่าเจ้าซื้อ่งรีปอร์รีปอรีปอร์กับเพลงยกเปล่าลงหงายกันไปหยกมาพี่ผุยไนน่ะหยกยกปานนี่จุน้องนางถ่ายเลยเออมานั่งน้ำกันมามานั่งเลียนกันเออพอดีเขาเอาเปล่าผ่าผมมาเกี๋ยวปัดนี่กันเลย ปลดนี่เลยปลดเลยโอเครีปอไปนางน้ำมูไปเพ่งเอาน้องถือกล่องให้อ่านได้โอเคให้เพ่งถือกล่องให้เห็นให้มันเห็นหน่อยเน้อโดยตอนนี้ให้เพ่งถือกล่องเอามาไหมเอาไปมาดูน้ำมูไปมามามาบุ๊คเป็นยังมาเลยเด็กหน่อยทุกคน น uh so ั่งน like ังโมกันด้วเบียนังโมกันน้อรดที่นี่ฮะเออหนงสอก็ยยีเตปุ๋นอนังงามๆนี่นังงงามๆนี่หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปเก้าเสิบสองกับน้องเบียกับน้องเพลงเนาะเอาให้น้องเพลงถือกล่องให้นหนนะตอนนี้เดี๋ยวเอาทำเอาจิแจ๊ก่าหุมอ่าให้กับน้องๆก่อนเพราะว่า ตามเที่ยวเห็นน่ะน oh, ้องน้องกับบ oh, ุ oh, ้มีเอาผ่าห้มน่ะล้วก็การกินการยุ่กับคือคือทางเที่ยวเห็นน้ำกันเอาเพลงเนาะกินนี้สามทงชิบสองคนแย้นแข่งก้อนเยี่ยงกัอันนี้จูน้องเอาไปห้อมยุ่งนี่นะเพราะว่ามันที่เขาย้ำหนาวแล้ว จุน้องเอาไปหอมเนาะตอนคืนมามันหนาวเลยถ้ายจุน้องบห็หอมนี่จุน้องมักเป็นวัดเลยถ้าว่ามันหนาวแน่ถ้าเป็นวัดก็ไม่ได้ดมาห้องเยนนะเพราะว่าการถ่ายคิดนี่หน,นาวจะเจ๋อได้พราะอะไรจุนองถ่ายห้องย้ำหนาวนิดนึงนี่ถ่ายหอมออกมาย่างดีแล้วย่างอุ่นเลยแหละ เอาให้กูละโต้เนาะถามชื่อก็น้องชื่อยังชื่อป้าหัวน่องอยู่นองยังล่ะน่องสามน้องยูบานบ้ลนกิโลมโอเคอันนี้อายเอาให้ฮมเน้ะงั้นหนาวเน้ะ ผู้หญิงผู้เดียวไมอยูน้ำผู้ชายจุกคนสิชคนจูน้องไม่ต้องรังแกอันผู้หญิงเดยเล่าผู้เดียวเลง่้องช่วยกันเบิ่งแง่งเพิ่นเนอแ่งน้องเนอ้อเป็นผู้ชายนอ้าวจรดู่ะี้เน้ย่ใเอเนกเอะไรมาาทบาลงี

ถ้าเกี้ยน้องอยู่มอยังละมอหนึงน้องอยู่บ้านไดบ้านกิโลมน้องมาพี่น้องยางมากยางมากน้องเอาอันนี้เอาไปพูดเลยยาวน่ะหน่อยดีใจปรอจ้ะดีใจน้องน้องมาอยู่มอเนี่ยนึงก็ได้โจรไี่ เอ้ยสบายดีน้องซื้อยังซื้อฮะซื้อตังน้องอยู่โม่ยังละม่หนึ่งน้องอยู่บ้านหนึงภูสะเท่นน้องงามาเขามามานอนอยู่พี่เอาเอาไปโฮมเนี่ดีใจอ่ะดีใจนะคร เออส้ยสบายดีโดยอันนี้แม่น้องเราเนอะพ่อแม่พี่น้องหลายคนก็น่าจะพู้หลายคนน่าจะพู้น้องเราน้องเพ่งน้องเบียร์แต่ว่ายังบ่พู้น้องน้องนี่เถอะเอาเอาไปผมเนอะใส่ใจเห็ดหนังสือเนอะสบายดีเห็แนและนี่สบายดีเอาานอน้องซีเนียงซีกูน้องยุบนยันเนียง

ซีอรี่เอาอายกัซีรี่คือกันเนาะ,ะเนอะ้อคือฝรั่งฝนังคือฝรั่งฝรั่งมาลงเกอตี้น้องยุบนนัน,นเนี่ยผูเซแทนน้องเขาเกี่ยวเกงนาะเอาเอาไปหุมเนึ่ แต่ป่าวมมันโตก็โตเพราะไม่ไปน่องอู้นุ่งวันนี้น่ะสบายดีด้วยน้องชื่อยังท้าวบีน้องอยู่บ้านได้กูจะแทนอู้ไก่ก็น่องน้องก็เคยเห็นอน่าเคยมั่วมั่วน้องอยู่ม้านเนี้ยบ้านหนึ่งโอเคเอาใส่ใจเยันเนื้อเอาไวปห่มเนื้อ ่นงานใยฉันจะ้แต่ปวฉันเองก็เว้ยสบายดีสบายดีด้ยน้องซีน่ะน้องมงยงน้องอยู่บ้านแด่พูดแทนพูดแทนที่บ้านเดียวน้องน้องอยู่มอญะยังมาหนึ่งคนน้องภาษาลาวเจ๋งนะน้อกภาษาอังกฤษได้ป่ะได้อ่าค่อยค่อยซื้อว่ามงยงน้องว่าภาษาอังกฤษเบ้าง My name is มงยง โอเคโอ้ว oh, really <c oughs> ีรบุตใจเย็นสินะพระพระสารคิดจูน้องหูบอกขอบใจมาหน้าใดหูบอกผู้ใดหูยกมือไปขอบใจไปนอนป่ะหูบอกเพียงหูบอกบ่หูเลยบ่ว้าบ่หูบ่หูนะเทพรสคิดขอบใจว่า thank you thank you ด thank you สบายดีโดยน้องซีนั่นเข้าจุ้งยุบบัตรเนี่ยบุษเสถีบ้านเดียวเนาะน้องอยู่ม่ออยังล่ะม่อหนึ่งโอ้ตั้งใจเยอะหนูคือเนี่ยน้องมาพี่น้องยางมาตีอันข่อยซีว่าจุ้งน้องบอกเป็าไงกินบ้างคือบอกอยู่บ้านลองบอกบ้าง My name is จงโอเคลองเปา่าดิไม่แน uh ่นส uh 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 ิอจงเออเก่งเก่งซ uh Pr ab uh uh> ื้อไว้นะไหมเนี่ยเอาเอาไปผมนะไม่แน่นใจใจร้อยจใจสบายดีน้องซื้อไงลีปอลีปออ่าแต่ซื้อลีคือกันน้องอยู่ยุ่งโมยังล่ะม่นี่ม่นึ่ง เอาน้องคือวันไงกัวหมูน้องน้องอายุหลายกัวหมูที่หลายกัวหลายกัวแต่ว่าน้องเงี้ยซาดีซื่อนาะบ่เป็นยังเงี้ยซาดีกว่าบ่ได้เงียนี่นั่งอยู่บ้านยังเกาะบ้านสเตนคูยสเตนเมื่อตอนนี่น้องน้องก็เคยเห็นไอบ่เคยบ่เคยแท้อ้าไอ้เมื่อตะลอดคูยสเตนเนี่ยถามเพลงเนี่ยมันตอนนี้มาเข้าก็ใหญ่มันเหใหญ่มาอยู่เมื่อก็จอดแล้วไงมาอยู่เมื่อก็จอดอะไรที่น เอาบอกเ็นโอเคเอาต่างใจเฮงนึ่งโดยโดยกาตอนนี้ฮันยังยังเพลงบ่ได้อนาพอดีเมื่อเอาอันนี้ไปโฮมเพลงเลยบ่อยยอคอยไปเอายู่หัวรถไอไปเอาันหนึ่งไปเดี๋ยวเดี๋ยวป่อยยเพลง เอาเอาเข่ากันดึงดึงเลยนี่เอาหนึงเลยเอาเอาเปาไว้โหมนี่ปเปลี่ยนแหน,หน่นอนแมนโอเคไปนางน้ามูวันนี้นะอไอสีบอกหน่อยหนึง่งบอกยอกเพลงแม่เป่าเรียบเอา,เาไว้โหุ้มมาฉัน,นหวัวขึ้นเลยกานั่นนี่เด้อ น้องทุกคนไอ่ไอ่ซื้อเครื่องมาให้นี่นะมันก็บ่กเป็นเงินไอ่เนอะเป็นเงินของผู้ใ้ญ่ใจบุญเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเพิร์นมีซีวาแม่โรสกับแม่มาลินแล้วกับปูลีมาเพิ่นส่งมาให้ไอ้นี่ซื้อเครื่องซื้อผ้าห่มนี่แหละเพราะว่ามันจะเขาหน้าหนาวแล้วไอ่ซื้อไอยก็เลยว่าคิดเห็นจุน้องเพราะว่าอาจารย์เพิ่นบอกกับน้องไอยว่ามีเด็กน้อยมาเข้าเฮียนยู่นี่สิบสองคนอยู่หอพัก อายก็เลยว่าเข้ามาให้จุน้องเอาใบโฮมเนี่ยดีใจป่ดีขอบใจเพื่อนะขอบใจโดยเอาขอบใจเพื่อนได้ขอบใจโดยใจโดยขอบใจโดยขอบใจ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 โดยการต่นนี้เนี่ยอายเอามาให้นี่อายกับบุได้วางมายังอายคอให้จุน้องนี่เป็นคนดีเราก็ต่างใจเฮียนหนังสือเฮียนมันเก่ง ต่อไปจุน้องจริงจีมีเบียรเฮ็ดที่ดีกว่านี่นะไอ,อ้คยอได้ย่างเดียวนี่ไม่ต้องอนะ้พบกคออื่นคอห้จุน้องตั้งใจเฮยนซื้อนีกาอื่นกาบ,บ่มีมันอย่างดอกกาโอ้โทรมาเห็นน้องๆ่นกินเข่าพ่อแม่พี่น้องไยอีมบอกแต่ละคนกินเข้าอีมบอกอีมอ่ะกินมีสามทงคนสิบสองคนเฮาหากะเห็นได้เท่าเดียวนี่เนาะแล้วก็ อ,อันป่าโฮมนี่ไม่ต้องเอาก้บบาเน,นะเอาไปโฮมอยู่พี่เนะจุน้องเฮียนหนึ่งสือมันเวลาดึกดื่นมามันหนาวจุน้องก็โฮมใช่ <c oughs> โอเคครับวันนี้หน้าไปเมียนได้เกี่ยมตัวเอาให้งานเออเพ็กเอาเป๋าไปได้อันนี้อันนี้เอาไปส่คินเนะนะหน่ยเได้เพราะม่ยนให้น้องโฮมเนะวลามีคินเหน่อกเอาใส่ <c oughs> นองๆก็ดีใจนอนพ่อแม่พี่น้องนะที่ว่าได้ผ่าโฮมผ่าผ้านี่แหละเอาก็เอามาแจกมายายเนาะอ่าซิบซองืนเนาะมาในครั้งนี้พอเห็นจากสภาพการกินการยู่บนห้อบนนอนก็โอ้ถูกนั่งหนาสาหัสเนาะพ่อแม่พี่น้องกะโอเคสําหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องเลยเอากะอ่าเพิ่มจริงเพิ่นกระซงมากกะโดนอะไรแต่ว่าสภาพเส้นทางามันมาบ่ได้เนาะ กฮากลไปให้คำฮักแด้ไปให้ครอบครัวที่บ่มีแด้บางพื้นบางบอนเนาะแล้วกับอนนี่เขาก็มาให้12พื้นเนาะอ่าพามีได้กน้อย12คนเนาะแล้วกัยังเหลืออายุผ่าห่มนะเฮาก็จะคอยแจกยายไปเนาะอ่าไปเห็นครอบครัวใดที่ว่าเฮาเคยช่วยเหลือที่ว่าเพิ่นบ่มีนะเฮาก็สิได้ช่วยกันไปเติมเนาะสำหรับอ่าพุ่แย่ใจบุญที่ว่า ส่งเงินใม่เฮาซื้อพา่มเนาะก็ดังที่เฮาจะแจ้งไปในคลิปก็คือทางแม่โรสแล้วก็แม่มาลินและปูลิมาเนาะเพิ่นอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเนาะก็ต้องขอขอมุขขอบใจเพิ่นขอขอบุญขอบคุณเพิ่นคอยเพิ่นและครอบครัวจงอยู่ดีมีแห้งยู่ดีมีสุขล่ำรวยสุขภาพล่ำรวยเงินทองความเจ็บจะได้ความไข่ยามีนอนหลับกับคอยเด้เงินหมื่นนอนตื่นกับคอยเด้เงินแสนแบนมือกับคอยเด้เงินล้านเนาะสาธุ โอเคสำหรับคลิปนี้เฮากะขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันไหมในคลิปต่อไปเนาะส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและยูไสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมสำหรับคลิปนี้เฮา,าขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่สบายดี